สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงพี่หนึ่งรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Triton สุดหล่อนะครับ ลูกค้าเราเนี่ยมีโจทย์นะครับ อยากได้ล้อเท่ๆนะครับ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร เราจัดให้เลยครับ กับล้อ Black Rhino รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Black Rhino นะครับ Abrams นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ Abrams ออกเสียงยากนิดนึงนะฮะตัวนี้ในไซส์นะครับ ยี่สิบคูณเก้าจุดห้า Offset สอง นะครับ เป็นสี Texture Matte Antarctic นะครับ เป็นสีเทาด้านนะครับ เป็นสีเทาด้าน แล้วก็เป็นล้อสีทรายนะฮะเป็นสีทรายด้านๆนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นคันแรกในประเทศไทยที่ได้ใส่นะครับ ในล้อ Black Rhino นะฮะที่อเมริกา Black Rhino เนี่ยเป็นล้อที่ขายดีมากนะครับ เป็นแบรนด์ดังแบรนด์ระดับโลกเลยนะฮะซึ่งอยู่ในเครือของ Wheels Pro นะฮะ Wheels Pro เนี่ยเป็นบริษัทจัดจำหน่ายล้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพนะครับ แล้วก็มาตรฐานสินค้านะครับ เราใส่ล้อแท้คุณภาพดีมั่นใจในเรื่องการใช้งานได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาล้อครับ หน้าตาล้อคันนี้นะฮะเป็นล้อสไตล์แบบเหมือนเป็นแผ่น dash นะครับเป็นแผ่นใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มีเป็นคล้ายๆ ขอบคล้ายๆ beadlock นะครับตัว beadlock เนี่ยว่าประมาณกับตัว center ล้อเนี่ยน่าจะประมาณสักเกือบเกือบสามนิ้วนะฮะเป็นออฟเซ็ตที่ดูกำลังสวยงามนะครับใส่ยาง Yokohama Parada-X นะครับในไซส์ สองเจ็ดห้าห้า ยี่สิบ เพราะว่าลูกค้าเน้นเงียบนิ่มขับสบายนะครับ อันนี้ตอบโจทย์นะฮะคันนี้ลูกค้า lift up มาแล้ว สอง นิ้วนะฮะเป็นช่วงล่างของ ที เจ เอ็ม นะฮะขับนิ่มสบายครับ ขับลุยได้เลยนะครับ ลูกค้าเน้น on-road เป็นหลักนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าบอกเน้น on-road เราเลยจัดให้ Parada ให้นะฮะขับดีนิ่มสบายตอบโจทย์นะฮะทำความเร็วสูงได้ดีรีดน้ำดีนะครับอ่าลูกค้าไม่ได้เน้นลุยนะฮะแต่อยากได้ล้อเท่ๆนะฮะคันนี้เท่แน่นอนครับมีคันแรกและก็คันเดียวในประเทศไทยนะครับถ้าอยากจะได้ล้อหล่อๆแบบนี้นะครับก็สั่งกับที่ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ ได้นะครับเรามี สอง สาขานะครับมาเลือกดูได้ นะครับ Black Rhino ฮะแนะนำครับว่าเป็นล้อแบรนด์อเมริกาที่สวยดูดีเท่นะครับ แนะนำเลยครับว่าน่าสนใจนะฮะอยากให้อยากให้มองแบรนด์นี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ pan ให้ดูรอบคันนะครับ ว่ารอบคันเนี่ยหน้าตาหล่อเหลาประมาณไหนนะครับนะครับ center ความสูงกำลังดีนะฮะถ้าเทียบกับตัวตัวผมนี่ก็ถือว่ากำลังดีเลยสวยงามนะฮะอยากได้ล้อหล่อๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับกด subscribe นะฮะมาดูช่องเราป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับเรามีล้อแบบนี้มาโชว์ให้ดูประจำนะครับประจำมาดูได้นะฮะที่ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับอ่าล้อแบบนี้นะครับหน้าตาหล่อๆแบบนี้นะฮะอยากให้ มาชมกันนะครับ เพราะว่าล้อแม็กเนี่ยมันเป็นสไตล์นะครับเป็นสไตล์ของคุณนะครับว่าคุณชอบสไตล์ไหนแบบไหน คุณต้องเป็นคนเลือกนะครับ เราจะให้คำแนะนำแล้วก็จัดสรรเรื่องยางเรื่องสเปคสินค้าให้นะครับ แต่อยากให้เลือกล้อให้ถูกใจก่อนนะครับ อย่างพี่คนนี้ก็อยากได้แบบนี้นะครับ เท่ดีไม่เหมือนใคร ก็เราจัดให้ครับที่ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ที่เพจป.ธนพัฒน์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ป.ธนพัฒน์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ยมี สอง สาขานะครับ ที่ชัยพฤกษ์ปากเกร็ดกับลำลูกกาคลองสี่นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม